เก็บบรรยากาศด้านท้ายเนี่ยกับบริสารชัน้นหนึ่งหลายคน

ขบรถตรวเที่สถานีบาโปะกิทางเาที่2ขบนี่เป็นขบวนที่37และขบวนรถรวนี่ขบวนที่15ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพวหานควปลายทางสถานีสุไหลี่มลกและสถานีตะกั่งเบตาขอคำแนะนาผู้เดินทางทุกท่านเกิดอย่างใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาเน่จากทา ุรีสถานีเชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งนรขังการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟแากงรเทินทงขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสุจหมายลาโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่ง่ว่าในการเดินทางการต่อปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่าน ขอขอบคุณค่ะ